สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ข่าวนอกสนามนั่นเอง วันนี้นะคะก็ขอมา ติดขอบสนามนะคะของทางด้านเชลซีเอาซะหน่อยค่ะ เริ่มด้วยที่แลมพาร์ดนะคะ เขาจะเตรียมส่งมอบ ทีมเชลซีนะคะ ให้กับ โปเชตติโน่ค่ะ แฟรงค์แลมพาร์ดนะคะ เป็นกุนซือของทางเชลซีนะ เขาก็โดนสื่อถามว่ามั่นใจไหมว่าจะทำงานจบในฤดูกาลนี้ ตามที่เซ็นสัญญานะคะเอาไว้ เพราะว่าเขานะคะพาทีมเนี่ย เล่นทั้งสี่นัดก็คือแพ้ทั้งสี่นัดเลย ทำให้ในช่วงนี้นะคะ บอร์ดบริหารของทีมเนี่ยก็กำลังเฟ้นหาผู้จัดการทีมคนใหม่มาแทนแกรแฮมพอตเตอร์ที่โดนปลดฟ้าผ่าไป โดยตอนนี้นะคะก็มีรายงานว่าทางเชลซีเนี่ยเขาจะเซ็นสัญญากับมาริซิโอโปเชตติโนนะคะ เขาเป็นอดีตกุนซือของทางปารีสแซงต์แชร์แมง ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะ โดยที่เขาเนี่ยน่าจะเข้ามาร่วม ในช่วงท้ายๆฤดูกาลนี้นะคะ ทางด้านสื่อท้องถิ่นของกรุงลอนดอนนะคะ อย่าง Evening Standard เนี่ยเขาก็ได้มีการ ออกมาระบุว่าในช่วงนี้นะคะ โปเชตติโนเนี่ยก็จะเข้ามารับตำแหน่ง ซึ่งแลมพาร์ดนะคะก็จะทำหน้าที่นะคะ เป็นคนส่งไม้ต่อให้โดยการที่คอย บอกคอย เอ่อ แนะนำต่างๆนะคะ พูดถึงว่าเออนักเตะแต่ละคนเป็นยังไง แล้วก็บอก background ต่างๆ ผู้เล่นแต่ละคนมีข้อดียังไงแบบไหนนะคะ ก่อนที่เขาเนี่ยจะเข้ามาเริ่มอย่างเต็มตัวนะคะ ก็เลยคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะเข้ามาช่วงปลายๆของการแข่งขันนะคะ แล้วก็อาจจะมีการร่วมพูดคุยร่วมคุย แล้วก็ ส่งไม้ต่อให้ทางโปเชตติโนอย่าง เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะมาดูแล้วค่ะว่าการที่เขาส่งไม้ต่อให้โปเชตติโนนะคะ มาดูแลทีมเนี่ยจะเป็นยังไงต่อ และพาทีมไป ถึงจุดที่เขาวางเป้าหมายไว้หรือไม่ค่ะ ก็ต้องมีหลายอย่างนะคะ เพราะว่านักเตะเนี่ย ก็จะต้องปรับตัวกับกุนซือใหม่อีกเช่นกัน ยังไม่ทิ้งห่างไปไหนนะคะ เพราะยังอยู่กับทางเชลซีค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ มันมีข่าวมาแล้วว่าทาง โบลี่นะคะ เขาเนี่ยจะทำการโละนักเตะเก่านะคะ ออกและก็หานักเตะใหม่เข้ามาแทนค่ะ ทางทอสโบลี่มหาเศรษฐีนะคะ ที่เป็นเจ้าของทีมทางเชลซีเนี่ย เขาก็ถูกตกเป็นข่าวในตอนนี้นะคะ ว่าจะเตรียมปล่อยนักเล่นนะคะ ออกจากแผน ที่จะทำในฤดูกาลหน้านะคะ โดยมีแผนว่าน่าจะออกสักเจ็ดคนนะทุกคน เพื่อเป็นการเปิดทางให้มีนักเตะใหม่ๆเนี่ยเข้ามาแทนที่นั่นเองค่ะ รายงานข่าวระบุไว้นะคะว่าโบลี่ เชลซีเนี่ยต้องการ จัดการเรื่องสถานะทางการเงินอย่างเร่งด่วนนะคะ เพราะว่าถ้าไม่จัดการเนี่ยมันอาจจะเสี่ยงต่อการละเมิดกฎนะคะของ เอฟ เอฟ พี ได้ เพราะว่าตอนนี้นะคะด้านทางเชลซีเนี่ยเขาใช้เงินไปมากกว่า หกร้อย ล้านปอนด์แล้ว บวกกับที่ทางเชลซีเนี่ยทำผลงานที่ค่อนข้าง ตกต่ำลงนะคะ เพราะว่าเขาแทบจะแบบ แพ้ในทุกรายการนะคะ ถ้วยรางวัลก็คือไม่ได้ลุ้นเลย ทำให้ส่อแววว่าตั๋วฟุตบอลยุโรปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ด้วยนะคะ เขาเลยต้องปรับแผนใหม่แล้วก็ปรับนักเตะใหม่ทั้ง เจ็ด คนเลย โดยมีรายชื่อนักเตะที่ เข้า ชิงในการไม่ได้อยู่กับทีมต่อนะคะ ก็จะมีคริสเตียน พูลิซิสนะคะ คอนเนอร์ กัลลาเกอร์ เอดูอาร์ด เมนดี้ คาริดู คูลิบาลี รูเบน ลอฟตัสซิส ฮาคิม ซีเยส แล้วก็ปีแอร์ เอมิริกนะคะ อา บามเบยอง อ่ะ มีชื่อท้ายของเขาด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็น่าจะถูกทางเชลซีเนี่ยปลดนะ แต่ก็ต้องดูว่าเขาจะมีข้อเสนออะไรที่เหมาะสมกับตัวทาง สโมสรเอง แล้วก็ตัวทางนักเตะเองด้วย ในส่วนของมาเตโอ โควาซิน แล้วก็เมสันเมาส์นะคะ คนนี้เป็น สองกองกลางที่เหลือสัญญาเพียงปีเดียวนะคะ ก็มีโอกาสโดนปลดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ยังคงอยู่ในช่วงของ การ คิดคำนวณว่าจะยังไงต่อนะคะ ก็เชื่อว่าทางสโมสรเนี่ยน่าจะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับ ตัวทีม แล้วก็ตัวนักเตะด้วยนะคะ เพราะว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยก็เชื่อว่าอยู่กันมา สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ต้องได้ข้อเสนอที่ดีและเหมาะสมพอ ในตัวบุคคลแล้วก็ตัวทีมด้วย ก็ต้องมารอลุ้นกันละค่ะว่าแต่ละคนนะคะจะย้ายไปอยู่ทีมไหนมีการปรับเปลี่ยนยังไง ช่วงซัมเมอร์ถือเป็นช่วงในการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะต้องรอติดตามกันตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆสามารถตามเข้าไปหาอ่านกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนในของ มติชนนะคะ แล้วก็ไทยนิวออนไลน์นั่นเองค่ะ ก็จะมีข้อมูลรวมๆทั้งหมดนะคะ แล้วก็รูปภาพสวยๆไว้ด้วย ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอ่านชื่อนักเตะหรือชื่อทีมผิดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ